ห้า สี่สามสอง
มาอีกหนึ่งคู่นะฮะที่เรายังเหลืออยู่นั่นคือคุณตามกับแอมเองพร้อมยังครับครับพร้อมเลยครับมาดีเจจัดไป
ข้างหลังแย่งซีนเฉย
ทำไมต้องวิ่ง ท่าเดียวกันเลยดิ มาแล้ว
ใจว่าเมื่อกี้เราได้ดู Look Like Love หรือว่าดูการเต้น B-boy
เป็นนะเป็น
แกนอนปั่นเลยนะ อ่ะมาถามคณะกรรมการดีกว่าว่าจะเลือกใครมาเลยเลือกใครครับ
ตูมตาม
แกเป็นยาที่ม้าเข้าหรือไงเนี่ย
น่ารักมาก
โอเคครับครับ